รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวังกร มาร่วมเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips
ช่วง Health Discovery สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต
ถ้าพูดถึงความสวยความงาม ไม่ว่าใครก็อยากจะสวยอยากจะหล่ออยากดูดีใช่ไหมคะ และปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีมากมายที่เป็นทางเลือกในการดูแลตัวเอง ให้คุณสาวๆและคุณหนุ่มๆได้เลือกกันไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เราพูดกันถึงนวัตกรรมการใช้พลังงานแรงดันสูงในการผลักสารสำคัญที่เป็นประโยชน์เข้าสู่ใต้ชั้นผิวหนังกันไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะพูดกันถึงเรื่องของความสวยความงามอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือการมีผิวหน้าที่ขาวเนียนใสไร้ริ้วรอยนั่นเองนะครับ การดูแลผิวหน้าให้สวยใสไร้ริ้วรอยก็มีกันหลายรูปแบบนะครับ หลักๆก็แบ่งออกได้สองส่วน ส่วนแรกก็คือการป้องกันไม่ให้ผิวหนังบริเวณใบหน้าเสียหายจากสาเหตุต่างๆ เช่นการป้องกันการเกิดสิว การป้องกันการเกิดฝ้ากระ และส่วนที่สองก็คือการรักษาภาวะความเสียหายของผิวหนังบริเวณใบหน้า เช่นการรักษาฝ้า รักษารอยสิว รอยตีนกาเป็นต้นนะครับ วันนี้คุณหมอดาวก็จะพาคุณผู้ชมมานั่งคุยกับคุณหมอก้อยถึงนวัตกรรมการรักษาภาวะความเสียหายของผิวหนังในปัจจุบันกัน ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยนะครับ
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ บริษัท บี เจ เอช Medical จำกัด
กลับเข้าสู่ช่วง Health Talk วันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่นฤชลคลินิก และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็พร้อมอยู่แล้วนะคะ พี่หมอก้อยแพทย์หญิงนฤชลเทียนศิวากุล สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่หมอก้อยคะวันนี้อยากจะมาถามเรื่องเกี่ยวกับสิวค่ะ คือบ่นกันเหลือเกินว่าเป็นสิวเป็นสิว แท้จริงแล้วสิวเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยสิวเนี่ยมันมันเกิดจากที่ว่ามีเชื้อตัวหนึ่งเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งค่ะชื่อ P. acne เนี่ยโดยปกติมันมีอยู่ที่หน้าเราอยู่แล้วทุกท่านนะคะแต่ในบางครั้งเนี่ยหน้าคนไหนที่มีต่อมต่อมน้ำมันและไขมันค่อนข้างเยอะเอ่อเชื้อตัวนี้ก็จะไปสลายย่อยไขมันบนใบใบหน้าของเราและทำให้เกิดการอักเสบของสิวขึ้น
ค่ะ คราวนี้นอกจากปัญหาสิวปัญหาจุดด่างดำปัญหาหนึ่งของสาวๆแล้วก็หนุ่มๆบางคนด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของหนังตาตก ปัญหาหนังตาตกเนี่ยจริงๆมันมันยังไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกแบ่งแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันคือปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายภายนอกปัจจัยภายในเนี่ยมันอาจจะเกิดจากอ่าเช่นอย่างพี่อ่าอย่างหนูเนี่ยเป็นคนเชื้อสายอาจมีเชื้อจีนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
มองโกลินอายคือจะมีไขมันสะสมตามาแต่กำเนิด
ค่ะ ใช่
ส่วนอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาของคนทั่วโลกคือพอวัยเยอะขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดความหย่อนคล้อยของผิวหนังตาส่วนส่วนบนขึ้นและมันไม่ได้เกิดจากผิวผิวหนังตาเดียวมันเกิดจากหน้าเราเราทั้งหน้าเนี่ยมันตกลงมา
ค่ะ ค่ะค่ะ อืมค่ะ
สังเกตได้จากคิ้วเราที่ตกตกลงด้วยฉะนั้นเนี่ยคนไข้พอเริ่มมีอายุถึงจุดหนึ่งหรือว่าอาจจะสักพักหนึ่งเนี่ย
ค่ะค่ะอืม ค่ะ
จะมีความรู้สึกว่าตาฉันปลือตาฉันมองมองไม่ค่อยเห็น
อืม คือจริงๆมันไม่ใช่ตกแค่หนังตานะคะคุณผู้ชมมันตกทั้งคิ้วฟรึบมาพร้อมกัน
จริงๆมันตกที่คิ้ว คือมันตกทั้งหน้าเลยค่ะ
ค่ะค่ะพี่หมอก้อยคะก็จะมีคนบ่นกันเหลือเกินค่ะว่านอกจากหนังตาตกแล้วยังมีเหมือนกับแก้มมันบวมๆฉุๆมันเหมือนมีไขมันส่วนเกินบนใบหน้าจริงๆหน้าเรามันก็ไม่น่าจะมามีไขมันอะไรแล้วไอ้ไขมันส่วนเกินบนใบหน้านี่คืออะไรอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยไขมันบนใบหน้าจริงๆมันดีนะคะเพราะว่าหลักการทางการแพทย์ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมจำนวนที่เหมาะสมเนี่ยมันเป็นการยึดโครงหน้าให้ดูเหมือนเด็กฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหาว่าไขมันส่วนเกินบนบนใบหน้าปัญหาแรกก็คือหนึ่งให้นึกถึงการการกินเป็นหลัก
อืมค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเรากินเยอะแก้มก็ป่องแต่อันที่สองโดยกรรมพันธุ์โดยโดยเชื้อชาติก็อย่างที่บอกฝรั่งจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแก้มแก้มยุ้ยเท่าคนเอเอเชียเท่าไหร่ใช่ค่ะฉะนั้นเนี่ยปัญหาไขมันส่วนเกินเนี่ยก็จะแบ่งก่อนเลยว่าหนึ่งก็คือด้วยเชื้อชาติเอ่อด้วยวัยด้วยด้วยอะไรแล้วก็ด้วยการการการกินเป็นหลักแต่พอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงการการกินแต่เราพูดถึงแค่ว่าวัยมันเปลี่ยนไป
ยุ้ย อืม ค่ะ คนเอเชียค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็มีการสะสมของไขมันที่ผิดที่ จริงๆการสะสมไขมันที่ผิดที่จะเกิดอยู่ในสองแบบด้วยกันคือตำแหน่งไขมันที่ควรจะอยู่มันกลับเคลื่อนลงด้วยวัยจากแรงโน้มถ่วงของโลก
อืม อ๋อค่ะ
กับอีกประการหนึ่งคือการที่ผิวเรามีการหย่อนยาน ไขมันมันอาจจะไม่ได้เยอะเกินไป แต่ด้วยความว่าผิวมันบางเลยทำให้เกิดการยืดหรือการ support ของไขมันไม่ได้เลยเกิดการยื่นออกมาให้เห็น
อืมค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะก็จะมีนวัตกรรมเทคโนโลยีหลากหลายเลยค่ะพี่หมอก้อย ซึ่งอันนึงก็คือเป็น plasma plexr พอได้ยินแล้วคือต้องเรียนตรงๆว่าไม่รู้จักจริงๆมันคืออะไรอะคะ
คือโดยลงลงวัตถุของของโลกเนี่ยจะมีดินน้ำลมไฟ แต่อีกอันนึงก็คือ
ค่ะ
plasma plasma คืออะไรทุกคนจะงง plasma เนี่ยมันมันเป็นพลังงานความเป็นพลังงานอย่างหนึ่งซึ่งมันเกิดจากการที่เอ่อมันมีประจุแก๊สที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วมันทำให้เกิดพลังงานความความร้อนขึ้นมา
ค่ะ
ส่วน plasma ตัวนี้จะสร้างได้เนี่ยก็คืออีตัวเครื่อง plexr นี่แหละค่ะมันสร้างโดยที่เครื่อง plexr จะไปเหนี่ยวนำทำให้ประจุแก๊สเนี่ย ที่อยู่ในอากาศกับผิวเราเนี่ยมันมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงาน plasma เกิดขึ้น
อืม ก็คือเป็นเรื่องราวของพลังงานที่เรียกว่าพลังงาน
ใช่ค่ะ
plasma แล้วเราจะเอานวัตกรรมนี้มาทำประโยชน์อะไรได้บ้างอะคะ
คือพลังงาน plasma เนี่ยที่เด่นๆที่สุดเนี่ยมันสามารถจะทำชั้นตาหรือแก้ไขปัญหาตาได้โดยที่เราไม่ต้องผ่าตัด
เอ๋ ยังไงอะพี่ค่ะค่ะ
ยังไงโอเคค่ะนี้โดยโดยหลักการของการทำทำตาสองชั้นหรือการแก้ปัญหาหนังตามีไขมันเยอะเนี่ยคือหนึ่งเลาะออกเย็บ
ค่ะ ค่ะ
แต่การเลาะเลาะออกเย็บนี่ก็คือการตัดหนังส่วนส่วนเกินออกไปแล้วก็เย็บเข้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นหนังตาหนาตุ๋ยจากการที่มีแฟตเนี่ยก็จะมีการเลาะแล้วก็ดูดออกมา
ค่ะ
แต่ว่าหลักการพลังงานของความร้อนชนิดนี้แค่เราจ่อปลายของ ของตัว
เหมือน
plasma plexr เนี่ยห่างจากผิวหนังเปลือกตาเล็กเล็กน้อยเครื่อง
ค่ะ
plexr จะทำงานให้เกิดประจุ plasma ขึ้นซึ่งประจุ plasma อันนี้จะเกิดความร้อนขึ้น
ค่ะ
ทำให้เกิดการระเหยนะคะไม่ใช่ ระเหย
อ๋อ
ระเหยของผิวกลายกลายเป็นไอซึ่งพอการระเหยของผิวกลายเป็นไอเนี่ยผิวชั้นบนจะเกิดการหดตัวขึ้นพอการหดหดตัวขึ้นก็จะเกิดชั้นตาขึ้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราทำพลังงานที่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
plasma plexr สามารถสลาย fat ส่วนส่วนเกินโดยที่เราไม่ต้องเลาะออกมาก็ได้
ช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อว่า plasma plexr นั้นสามารถใช้แก้ปัญหาอะไรได้บ้างค่ะ ห้ามพลาดทีเดียวนะคะใน Discovery Health Tip ค่ะ
ช่วง Health Tip
กลับเข้าสู่ช่วง Health Tips หลังจากที่เราได้รู้จักกับ Plasma Plexr ว่ามีการทำงานอย่างไรมาคร่าวๆกันบ้างแล้วนะคะ พี่หมอก้อยคะจะขอเรียนถามต่อว่าแล้ว Plasma Plexr เนี่ยนอกจากดูแลเรื่องหนังตาแล้วเขายังทำอะไรอย่างอื่นได้ไหมคะ
จริงๆหลักการของเขาก็คือการกระตุ้นการสร้างเซลล์เซลล์ผิวให้เรานะคะ นอกจากจะกระชับหนังตาแล้วสามารถที่จะจี้จี้ไฝกระหรือว่าอะไรที่เอ่อเราต้องการที่จะเอาออกไปได้
อืม เอาออก ค่ะ
แผลจะสวยมากเพราะว่าปลายเข็มเขาจะเล็ก แล้วพลังงานที่เหมาะสมเนี่ยก็จะไม่ทำลายผิวชั้นที่ลึกกว่าเลย แล้วก็ทำทำให้เกิดเอ่อสามารถที่จะแก้ปัญหาหลุมหลุมสิวได้ด้วย
อืม
ริ้วรอยได้ด้วยค่ะ
อืมแล้วหลังจากทำ Plasma Plexr แล้วเนี่ยต้องพักฟื้นต้องดูแลตัวเองยังนานยังไงเท่าไหร่คะ
จริงๆเราสามารถที่จะไปทำงานได้ตามปกติทุกอย่างเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเอ่อสะเก็ดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วัน พอพอสะเก็ดหลุดแล้วนี่ก็จะเป็นแค่รอยแดงๆจางๆเฉยๆค่ะ
อืม โดนแดดได้ไหมคะ
เออเลี่ยงเลี่ยงแดดสักสอง สองสามวันจะดีมากค่ะ
แล้วเจ็บไหมคะ
เออเราแปะแปะยาชาค่ะพอแปะยาชาแล้วก็ไม่เจ็บพอหลังจากที่ยายาชาหายแล้วอาจจะรู้สึกแสบร้อนเพียงนิดหน่อย
แล้วใช้เวลาทำนี่นานไหมคะ
เออไม่เกินชั่วโมงค่ะ
อืมก็นับว่าเป็นหัตถการที่จริงๆต้องบอกเหมือนดูง่ายแต่สำหรับคุณหมอที่ทำให้คงดูยากเหมือนกันนะคะ
อาจต้องใช้เอ่อประสบการณ์แล้วก็เราก็ทักษะค่อนข้างสูงในการทำอะค่ะ
อืมค่ะพี่หมอก้อยคะนอกจาก Plasma Plexr แล้วมันมีนวัตกรรมมากมายเลยนะคะตอนนี้ที่ดูแลผิวหน้าอย่างจะมีอันนึงค่ะสงสัยมานานแล้วเพปไทด์สกัดมันคืออะไรคะ
เปปไทด์สกัดเนี่ยเป็นสารอาหารที่สกัดจากสิ่งมีชีวิตนะคะเป็นเอ่อสารชีวภาพชนิดหนึ่งซึ่งมันมาเฉพาะเจาะจงกับเซลล์เซลล์ผิวของเราจริงๆเลย
ค่ะ อืมแล้วเพปไทด์สกัดเห็นบอกว่ามีหลายยี่ห้อมีหลายชื่ออย่างมีชื่อหนึ่งที่เคยได้ยินนะคะอย่าง Filorga ก็จะมีอีก Filorga อี บี Filorga โฟร์ in วัน อะไรพวกนี้ยกตัวอย่างมันเนี่ยคืองงค่ะอยากให้พี่ขยายความหน่อยว่ามันคืออะไรยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเซลล์เซลล์สกัดน่ะในโลกนี้มันมีหลายๆยี่ห้อนะคะแต่ก็อย่างที่ว่าเราควรเลือกเอ่อสารสกัดที่ได้จากสถาบันที่มีชื่อเสียงและก็ปลอดปลอดภัยที่สุดทีนี้ก็เลยสนสนใจสถาบัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
Filorga ซึ่งเป็นสถาบันเกี่ยวกับเรื่องเซลล์เนี่ยของประประเทศฝรั่งเศสที่สนใจของประเทศฝรั่งเศสอันอันนี้เพราะว่า Filorga เนี่ยเป็นสถาบันที่รัฐบาลฝรั่งเศสควบคุมอย่างใกล้ใกล้ชิดนั้นความปลอดภัย
อืม ค่ะ
ความเสถียรของเปปไทด์เนี่ยค่อนข้างจะดีมาก
อืมค่ะแล้วที่เขามีหลายสูตรเนี่ยค่ะมีสูตร อี บี สูตร โฟร์ in วัน อันนี้มันคืออะไรอะคะ
เอ่อแนะนำว่าเปปไทด์สกัดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันคือในแง่ของการรักษาโรคชะลอวัยกับในแง่ของความความงามทีนี้ถ้าเป็น
ค่ะ
Filorga อี บี จะเป็นสารสกัดเนี่ยจากตัวอ่อนของแกะเนี่ยในช่วงตั้งครรภ์สองเดือนฉะนั้นสารอาหารที่ มีอยู่ใน Filorga อี บี จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องความความงามเป็นหลัก แต่ใน
อืม
Filorga โฟร์ in วัน เนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อืม
โรคแล้วก็ชะลอวัย แต่ถามใจจริงแล้วเนี่ยมันเองก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องความงามได้เช่นกัน โฟร์ in วัน เนี่ยความหมายก็คือในสารสกัดชนิดนี้จะแบ่งออก อวัยวะที่เกี่ยวกับต่อมไร้ท่อของเราเนี่ยเป็นสี่อย่างด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่งก็คือระบบสมองก็เกี่ยวกับความความจำ
อืม ค่ะ
ข้อสองคือระบบไทมัสก็เกี่ยวกับภูมิ
ค่ะ
ข้อสามเนี่ยก็จะเป็นระบบเอ่อเกี่ยวกับรังไข่ ซึ่งถ้าเป็นในเพศหญิงเนี่ยก็จะใช้ระบบของที่เป็นรังไข่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเพศชายจะเป็นระบบของเทสที
อื
ซึ่งเกี่ยวกับเอ่ออัณฑะ
ม คราวนี้ค่ะอยากให้พี่หมอฝากคำแนะนำว่าเนี่ยถ้าอยากจะทำเอ่อไม่ว่าจะเป็นฉีดเพปไทด์สกัดเป็นการฉีดเข้าไปหรือแม้กระทั่ง plasma plexr เนี่ยอยากให้แนะนำเพิ่มเติมว่าจะมีอะไรข้อควรระวังยังไงบ้างอะค่ะ
สำหรับ plexr นะคะ ถ้าในกรณีของคนไข้ต้องต้องการจะแก้ไขปัญหาของหนังตาเนี่ย ก็แนะนำว่าจะต้องดูด้วยว่าเรามีความรุนแรงแค่แค่ไหน ถ้ารุนรุนแรงมาก บางทีบางเคสอาจจะต้องตัดหนังหนังตาไปก่อน แล้วก็มาแก้ไขด้วยตัว
อืม
plasma plexr
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีอาการรุนแรงไม่มาก หรือว่ายังอยู่ในวัยที่ไม่ได้เอ่อชรามากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
การทำ plexr เนี่ยเป็นคำตอบที่ดี เพราะหนึ่งก็คือคุณจะได้ชั้นตาที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆ
อืมค่ะ
ส่วนเปปไทด์สกัดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคนชอบสงสัยว่าการเลเซอร์หน้าเนี่ยเป็นการกระตุ้นเซลล์ผิวให้หน้าอ่อนวัยอย่างเดียวหรือเปล่า แต่อย่าลืมว่าเซลล์ผิวเราเนี่ยเหมือนม้า ถ้าเราอ่ะเคี่ยนอย่างอย่างเดียวเช่นการใช้เลเลเซอร์ต่างๆเนี่ยม้าก็จะวิ่งได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราขาดสารอาหารให้เซลล์เซลล์ผิวเนี่ยม้าก็ จะ ไม่สามารถวิ่งได้ฉะนั้นเราเราควรเติมอาหารให้เขาเช่นเอ่อเช่นม้าก็ต้องกินหญ้าเข้าไปเนี่ยทำให้เวลาเครียดแล้วเนี่ยแล้วม้าอิ่มท้องเนี่ยม้าก็จะวิ่งได้ไกลกว่า
อืมค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมได้รู้จักกับ plasma plexr และเพปไทด์สกัดกันไปแล้วค่ะอยากจะสวยหล่อดูดีก็ต้องดูกันให้ดีๆนะคะและที่สำคัญค่ะต้องให้คุณหมอที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นดูแลให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนฤชลคลินิกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการค่ะและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยค่ะต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงนฤชนเทียนศิวากุลที่มาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้และคำแนะนำดีๆกับรายการของเราในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ และอย่าลืมกลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง Mcotfamily สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แต่หนูเคยเห็นนะคะว่าเราเติมสารเติมเต็มเข้าไปที่ร่องแล้วเนี่ยกลับดูไม่สวย เพราะว่าปัญหาคนไปแก้ไขที่ ปัญหาที่ผิด เป็นตัวที่ทำเยอะที่สุดแล้วคนไข้เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชอบมาก ควรฉีดกับแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเท่านั้นที่ทำเกี่ยวกับสารลิฟติ้งชนิดนี้